สวัสดีครับคนเกิดปีขาล ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ คำพยากรณ์ อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือมันไม่เกิดขึ้นก็ได้ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คำทำนายของลุงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะตามตำรับตำราโหราพยากรณ์ของลุงชาติ ไม่ได้ดูถูกปรามาสใครทั้งสิ้นไม่ได้เจาะจงถึงดวงของผู้หนึ่งผู้ใด คนเกิดปีขาลครับชะตาชีวิตของท่านในเดือนมิถุนายนนี้ ภาพรวมๆเลยลุงขอแนะนำว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจะเรื่องเรื่องดีเรื่องร้าย นะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก นะขอให้ท่าน ทำตัวแบบนิ่งๆเฉยๆอย่าดีอกดีใจออกนอกหน้า ในเดือนนี้ถ้าท่านทำตัว เหมือนคน รู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะจะเป็นผลดีกับท่าน ชีวิตของท่านนะครับคนเกิดปีขาล อาจจะอยู่แบบเหมือน โดดเดี่ยวเดียวดายก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายก็เป็นได้ผัวตายเมียตาย <laughs> ลมหายตายจากกันไปหมดนะอยู่เป็นโสดโอ้ยคาราคาซังอยู่อย่างนั้นแหละนะ <laughs> มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ ชะตาชีวิตการเงินการงานก็เริ่มดีขึ้น นะต่อสู้ดิ้นรนด้วยลำพังน้ำพักน้ำแรงของตนเอง นะ ก็ในช่วงนี้เดือนเอ่อเดือนมิถุนายนเนี่ย ชาวเสือทั้งหลายนะครับอย่าได้แยกเขี้ยวยิงฟันอย่าได้ไปตะปบถลกหนังหัวใครเขาก็แล้วกัน <laughs> ลุงก็พูดของลุงไปนะใครเชื่อไม่เชื่อก็ตามใจมันเป็นแค่คำพยากรณ์ นะ ฟังแบบเพลิดเพลินจำเริญใจฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอย่าลืมนะครับชาวขานชาวเสือทั้งหลายเสือโคร่งเสือลายพาดกรเสือดาว เป็นเสือแมวเสือป่าเสืออะไรก็แล้วแต่อย่าไปถลกหนังหัวใครเขาแล้วก็อย่าอย่าไปตอแยอย่าทำตัวอวดเก่งแล้วไป ยกพวกไปหรือว่า ไปหาเรื่องกับผู้ที่มีอำนาจ อย่าไปหาเรื่องกับหัวหน้าเจ้านายหรือผู้มีอิทธิพล อย่าไปข่มอย่าไป ไปขวางคองเขาอะไรก็ตามที่มันจะไปทำให้เป็นมีศัตรู นะครับ เสือนะครับนะ คุณเกิดปีขาล เดือนนี้จะสร้างศัตรูนะอย่าไปมีเรื่อง แต่ท่านอาจจะมีจริงๆนะท่านอาจจะมีด้วย ทำงานทำการก็อย่าไปทะเลาะกับคนที่เขาอวดตนอวดเก่ง อย่าไปทำถ้าใครมีวิชาอาคมก็อย่าไป อย่าไปลองวิชากัน นะเดือนนี้นะครับขอให้อยู่นิ่งๆเฉยๆสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นผู้ใหญ่จะช่วยเหลืออุปถัมภ์เพื่อนร่วมงานก็จะดี นะ แต่ไอ้ที่ไม่ดีก็คือระวังไว้ นะชาวขานใครที่ชอบทำตัวอวดเก่ง นะ ระวังไว้จะเจอคนที่เขามีอำนาจเขาจะเล่นงานเอา พื้นฐานดวงชีวิตในเดือนนี้นะเขาบอกให้ขานอยู่เฉยๆนิ่งๆอย่าได้ขวนขวายหาผัวหาเมียอยู่เป็นโสดไป นะ แล้วดวงคนที่มีครอบครัวก็ไม่แน่ครับ คนที่มีครอบครัวเรื่องความรักระวังให้ดีนะครับ <laughs> มีสิทธิ์นะขานเองมีสิทธิ์เป็นโสดแน่ๆเลย ใครที่เป็นโสดจะก็ระวังตัวไว้นะ มีจะเป็นผู้หญิงนะครับจะมีสามีทั้งทีก็ พ่อพ่อพ่อสามีพ่อแฟนพ่อพ่อของกิ๊กแม่ของกิ๊กเขาก็อาจจะไม่ชอบเราเพราะเรารู้ เขารู้ว่าเราเกิดปีขาล มันเสือนะ มันดุ <laughs> ทำใจหน่อยนะขาน แต่ว่ามันก็ได้อย่างเสียอย่างแหละเดือนนี้อุดมสมบูรณ์ครับคนเกิดปีขาลนะอุดมสมบูรณ์ดีมากๆเลยเพียงแต่ว่าหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการมีเรื่องการมีปัญหาทะเลาะกับผู้ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ ผู้ที่มีวิชาอาคมหรือผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ โดยเฉพาะพวกสมณะชีพราหมณ์เนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมพวกฤาษี พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ร่างทรงชาวขานอย่าไปมีเรื่องกับเขา นะครับอย่าไปหาเรื่องหาราวกับเขาเลยนะขานเฉยๆไว้ นะผูกสัมพันธไมตรีผูกมิตรกันไว้ นะไม่ใช่ เห็นพระองค์นั้นไม่ดีขานแยกเขี้ยวใส่แล้ว นะขู่คำรามแล้วไม่ชอบก็อยู่เฉยๆนะครับคนเกิดปีขานดวงเดือนนี้ดวงจะรับทรัพย์ นะจะรับทรัพย์ ทำดีๆนะครับทำดีๆมีกุมงกุมารพายกุมารที่ไหนผงกุมารมีวัตถุมงคลที่บูชาที่ทำจากเนื้อผงเนื้อพายหงกุมารอะไรทั้งหลาย <laughs> โอ้หาใหญ่เลยนั่นเนี่ย คือมันจะได้ดีได้โชคได้ลาภ นะครับ ชะตาชีวิตถือว่าดีนะลุงบอกไว้ก่อนบอกเลยดีแล้วถ้ายิ่งท่านปฏิบัติธรรม นะยิ่งยิ่งสร้างบุญบารมีให้มากขึ้นเลย นะครับนะและหากแม้นว่าเรื่องความรักถ้าเกิดท่านถ้าไม่มีก็อย่าไปมีมันแต่ถ้ามีท่านก็จะได้คนที่เขาดีธรรมะธรรมโมนะครับได้ได้สายนั้นเลย นะครับคนเกิดปีขาลนะถ้าจะมีสามีทั้งทีถ้า ขี้เหล้าเมายาอย่าไปเอามัน นะ ได้เมียเล่นไพ่จั่วนกกระจอก นะ บอกกำถั่วกุ้งหอยปูปลาอย่าไปเอามาครับหมดมีเท่าไหร่ก็หมด นะขาลนะครับ ดวงของท่านนี่ถ้า ถ้าถ้ามุ่งไปเรื่องการพนันนี่โอ้โห จะไม่รอดเอานะ เพราะว่าดวงขาลมันก็ลำบากอยู่แล้วแต่ถ้าปฏิบัตินะถ้าปฏิบัตินะครับ ไปได้ลุ่งไปได้โลดเลยนะครับจะเป็นที่น่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่น่าเคารพนับถือของผู้คนที่พบเห็น แต่ถ้าท่าน ใจจิตของท่านมันไปไอ้เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเล่นการพนันขันต่ออะไรพวกนี้โอ้โหใครเห็นนั้นเดี๋ยวไม่นานมันก็ด่าซ้ำย้ำอย่าตอกย้ำแหลกลานเลยคนไม่ค่อยเคารพนับถือ นะ ยิ่งเราเกิด ชะตาชีวิตเป็นอย่างนี้แล้วด้วยนะยิ่งทำตัวไม่ดียิ่งหนักเลย ชุด แล้ววิบากกรรมเกิดขึ้นอีกเยอะเลย นะครับขอให้ไปนอนคิดดูนะที่ลุงพูดเนี่ย ถ้ามันตรงกับชีวิตของท่านท่านก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับมาไหว้พระสวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมเป็นพญาเสือโคร่งเป็นพญาเสือดาวที่อยู่ในศีลกินในธรรมเป็นเสือขาวเสือเหลืองที่ มีศีล นะครับนะ ลองทำดูครับแล้วดวงจะดียังไงแล้วดวงดูแล้วดวงมิถุนายนเนี่ยชาวเสือทั้งหลายปีขาลเนี่ยมีดวงดีมากแต่ขาดปฏิบัติเอาคอยดูนะถ้าใครขี้เกียจไม่อยากทำแล้วเออเดี๋ยวแย่เลย ปฏิบัติครับเชื่อลุงชาติไม่เชื่อก็ตามใจถ้าเชื่อก็ขอบคุณขอบใจที่เชื่อ ลุงก็แนะนำสิ่งดีๆให้นะ นะครับก็ขอขอบคุณนะทั้งลูกหลานทุกคน นะ เอฟ ซี วัยยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าก็ฟังลุงเยอะลุงไปเช็คสถิติดูโอ้ วัยกลางคนนี่มาฟังลุงมากเลย อายุตั้งแต่สาม ยี่สิบห้านะอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้าเนี่ย ติดตามลุงเยอะมากเลย ลุงขอบใจนะทุกคนนะครับเอาคนปีขานครับอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเดือนนี้ใครมีผัวมีเมียมีสิทธิ์ ถ้าว่า ประฟ้าพรมดินฟ้าอากาศชะตาฟ้ามันลิขิตขึ้นมาจะอยู่คนเดียวก็เดียวไป อาจจะเป็นทอมเป็นดี้เป็นไม้ไปเลยก็เป็นไปได้ นะครับก็อย่าไปเอามัน นะครับ เอ่อคนเกิดปีขานในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเดือนนี้ก็ไป ใช้ธรรมโอสถแล้วกันนะครับไปตรวจดูบ้างนะครับโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้น ในตัวของท่าน เรื่องสุขภาพนะ ไปตรวจดูเช็คดูบ้างนะครับห้องเครื่องหม้อน้ำ สายพงสายพาน <laughs> แท่นเกียร์ <laughs> เป็นผู้ชายดูระวังนะครับนะลูกโป่งลูกปืนลูกหมากอะไรพวกนี้นะระวังห้องเครื่องนะครับทั้งหญิงและชายผู้ชายก็ระวังไว้นะ ลูกโป่งลูกปืนลูกหมากโชกเชิกอะไรดูมั่งผู้หญิงก็ดูมั่งห้องเครื่องนะครับนะ ถ้า น้ำมันเครื่องไม่เคยถ่ายเลยนะโอ้โหมาทีก็ดำปืดดำปืดเนี่ยเตรียมตัวนะเลือดไม่ดีแล้วนะครับเลือดไม่ดี นะครับใครที่เครื่องหลวมหม้อน้ำไม่ดีเนี่ยอั้นปัสสาวะบ่อยๆระวังนะครับนะ เดี๋ยวหม้อน้ำรั่วนะหม้อน้ำรั่ว เครื่องพัง <laughs> ไปเช็คดูครับสุขภาพลุงก็พูดเปรียบเทียบไปฟังนะเอาขอให้โชคดีครับชาวขานทุกคน